ขอบคุณค่ะ งั้นพวกหนูขอตัวไปซ้อมเต้นกันก่อนนะคะ
พวกผมจะทำให้เต็มที่นะครับ พวกเราจะเอาแชมป์โลกกลับมาให้ได้เลยนะคะ
สวัสดีจ้ะ มาส่งเด็กๆละสิ เห็นรีบไปซ้อมเต้นกัน
ใช่ค่ะ พวกเราขอขอบคุณ
ดีใจที่ยังไม่ลืมครู
ที่สำคัญยังช่วยสนับสนุนสถานที่ให้เด็กๆ ได้ทำตามความฝันบนเวทีระดับโลก เด็กๆมีอนาคตที่ดี นอกจากวิชาความรู้ในโรงเรียนแล้ว ก็อยากให้เด็กๆ ได้หาความรู้นอกโรงเรียน ให้ได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง และนำมาประยุกต์ใช้ในอาชีพของตัวเองในอนาคต
ใช่ครับ พวกเราพร้อมส่งเสริมเด็กๆ ได้ก้าวตามความฝันของตัวเอง
และไม่ว่าผลการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับที่เด็กๆ ได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีม มีวินัย รู้จักอดทน รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย มีความรับผิดชอบ และเป็นคนดีของสัง